เมนูอาหารวันนี้นะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ถือได้ว่าเป็นอาหารที่ใช้ในการลดน้ำหนักกันเลยทีเดียว ก็จะเกี่ยวกับผักซะส่วนมาก แล้วก็ผลไม้ เราใช้ผักและผลไม้ให้เป็นประโยชน์นะคะ วันนี้เราจะมาตำผลไม้กัน ก็ไม่แตกต่างจากการตำแตง หรือว่าตำไทยของเรานั่นเองนะคะ หน้าตาของอาหารตอนเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นต้องนำเครื่องพวกส้มตำมาก่อน เราจะใช้พริกแห้ง เพราะพริกแห้งสามารถปรุงได้ง่ายรสไม่โด่งนะคะ เครื่องส้มตำเราก็ปรุงไว้แล้วเรียบร้อย ที่ใส่ก็จะมีกระเทียมพริกแห้ง น้ำปลา น้ำตาล มะนาวแค่นี้แหละค่ะ มันออกสไตล์ที่จะเป็น ตำไทยเนาะ ถ้าเกิดคุณอยากได้รสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อมคุณต้องใส่ปลาร้าลงไป เราปรุงในรสชาติที่พอดี บีบมะนาวค่อนข้างเยอะจะออกรสชาติเปรี้ยวหวาน เพราะว่าเรากิน เน้นสุขภาพเป็นหลัก รสชาติก็จะมีลักษณะ เปรี้ยวหวานนั่นแหละค่ะ ไม่ได้เผ็ดมากมายใส่แตงลงไป ทำไมต้องใส่แตง เราใส่แตงเพราะว่าแตงนี้จะมีความชุ่มชื้น ที่กินเข้าไปแล้วจะทำให้ผิวพรรณชุ่มชื้น แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายค่อนข้างมาก ใส่เข้าไปในปริมาณเยอะกว่าอย่างอื่นนะคะ เพราะเราตำไปแล้วเนี่ยน้ำของแตงจะออกมา เราไม่จำเป็นจะต้องใส่อย่างอื่นเข้าไปเยอะมากมาย หลังจากนั้นก็โขลกสักพักหนึ่งนะคะ ให้ละเอียดเรียบร้อย การตำส้มตำไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะ เราสามารถปรุงน้ำส้มตำไว้ก่อนได้ จะปรุงในรสชาติที่ 1 รสชาติที่ 2 รสชาติที่ 3 ก็ได้ขึ้นอยู่ที่คุณว่าชอบสไตล์ไหน อาจจะเป็น ตำปลาร้าตำปูปลาร้าหรือว่าตำไทย หน้าตาของอาหารก็จะประมาณนี้นะ เกือบเสร็จแล้วเราก็จะใส่พวกแอปเปิลสีแดงลงไป เพราะว่าเราต้องการให้มีรสชาติที่ค่อนข้างออกหวานธรรมชาติไม่ต้องใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปด้วย เราก็จะใช้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เพื่อให้กินอาหารทุกอย่างให้เป็นยาและดีต่อสุขภาพของเรา หรือเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ใช้ในการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีอาหารที่ใส่ลงไปนั้นแคลอรี่ต่ำ และไม่มีคาร์โบไฮเดรต ช่วงเย็นถ้าเรากินเนี่ยไม่ควรมีคาร์โบไฮเดรตค่อนข้างสูง เพราะว่าร่างกายเผาผลาญไม่หมด ใส่มะเขือเทศลงไป ผิวพรรณค่อนข้างดีจะบำรุงผิวพรรณและสายตาได้ เพื่อความกรุบกริบนะคะ เราก็ใส่ถั่วลงไป ถั่วลิสงถั่วอะไรก็ใส่ลงไปเถอะค่ะ หรือจะเป็นเมล็ดอัลมอนด์ก็ได้ หลังจากนั้นก็โขลกให้เข้ากันเรียบร้อยคลุกๆคลิกๆให้เข้ากันนะคะ นี่แหละค่ะเรียบร้อยแล้วไม่ต้องชิมนะคะเพราะว่ายังไงก็รสชาติอร่อยเราปรุงน้ำส้มตำไว้แล้วเรียบร้อย หน้าตาของอาหารสุขภาพก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ บางคนไม่สามารถกินอาหารได้อย่างเดียว ลักษณะนี้เราต้องมีเครื่องเคียงใช่ไหมคะ เครื่องเคียงเราเตรียมไว้แล้ว ก่อนอื่นต้องชิมก่อน เทออกปุ๊บต้องชิมว่ารสชาติอาหารเป็นอย่างไร ใส่ถั่วเข้าไปอีกนะคะ เพื่อสุขภาพให้ได้โปรตีนเพิ่มมากขึ้น เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วอาหารวันนี้ กินดีๆ กินได้นานๆ กินแบบไม่อ้วน แล้วก็จะมีแกงผักรวม มีส้มตำผลไม้ นอกจากนี้ก็ยังจะมีข้าวผัดที่เป็นข้าวกล้องที่ใช้ในการผัด และก็เส้นสปาเกตตี้ ถ้าเผ็ดก็จะ